กองผสม ติดดาบ
ผู้บังคับกองผสมสั่งแถวทหารติดดาบ แล้วก็สั่งกองผสมขวาอาขวาซ้ายหัน
กองผสม ขวา อึ้ง จัดแถวเตรียม สวนสนาม
แถวทหารทั้งหมด ได้บอกแถว หันหน้าไปทางพระที่นั่งอนันตสมาคม ส่วนกรมที่สามที่สี่นั้น กลับหลังหันเดินไปทางด้าน สนามเสือป่า ในขณะนี้หน่วยทหารได้จัดแถวในรูปขบวนสวนสนาม ผู้บังคับกองพันแต่ละกองพันสั่งทหารแบกอาวุธ กองบังคับการกองผสม นำโดยผู้บังคับกองผสมคือผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ พลตรีพรึง ได้นำ กองบังคับการกองผสมไปตั้งที่หัวขบวน ทางด้านพระที่นั่งอนันตสมาคม แรเดียวจะตอบสัญญาณ ตามมาเป็นลำดับนะครับ ขณะนี้กองบังคับการกองผสม ได้เดินแถวไปอยู่ทางด้าน ต้นขบวน